บอลตะบอลเลือกคนนะ เดี๋ยวผมพากตามคนนะ
อย่า
พี่ไม่ได้เล่น
ดูเฉยๆดู
มัน
มันมีกันอยู่แค่หกคนเองนี่หว่าไอ้เหี้ย ในห้องเนี้ย
ฝั่งซ้าย line up เป็นตะบุงนะ แล้วก็นาว ตะเบน
พักคู่พักคู่
ตะโบ
ไม้สองกูเป็นไม้สอง
ตะบุงเอ้ยตะบอม เอ้ยตะมอ แล้วก็น้อยหน่า
สวัสดีครับโมโนแม็กนะครับยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน 66ทัวร์นาเมนต์กระชับมิตรผมสาธิตกิกุลและคุณฉุย
เอ้ยผมน็อตนะ
รับหน้าที่บรรยายครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ฝั่งขวา line up ฝั่งขวาจะเป็นทีนะครับ แล้วก็มีตะบอสนะครับ
ครับ
มีน้องคิว มีน้องปิง
เริ่มแล้วนะครับผม
มีฟุก แล้วก็มีสสอูดนะครับ
ครับผม
เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
พี่จับไอคิวให้ผมหน่อยดิ
ยังไงเอ่ย
โอ้โห
กล้องตะบอลอะ
จับภาพตอนนี้อยู่ที่สสอูดดิ ขออนุญาต
สสอูดยังไง
อื้อหือ
ฝั่งนู้นวิได้เปรียบนะครับ ฝั่งนู้นวิได้เปรียบ โอเค IQ เริ่มวางแท็บไว้แล้วนะครับ
ไอคิวจะแท็บไว้เฉย
IQ เริ่มวางแท็บไว้แล้ว
เฮ้ยสส
เอือ ของแตก
คุณบอลว่าเกมนี้เป็นไงครับ ใครจะชนะครับ
ทีมสสอูดูเป็นต่อมากเลยนะครับเนื่องจากว่ามีฮันแท็บคอยโซนอยู่ด้วยนะ ในการส่งบอลตรงกลางเนี่ยคือได้เปรียบ
ใช่ใช่
เนี่ยเล่นไม่ได้นะตรงกลาง
และใส่สสอูเนี่ย
ใช่
ในการไปล้วงตัว damage นะครับโดยปล่อยให้ Q7 เนี่ย เขาเล่นเป็นตัวรับนะครับโซนตรงกลาง
อืม ฝั่งน้ำเงินก็เลยจะได้เปรียบนิดนึง ค่อนข้างได้เปรียบ
ใช่ใช่ครับผม แต่สกอร์
ฝั่งแดงมองไม่ไปต่อยคนถือบอลเลยครับ
ยังสูสีนะ
มองต่อยมั่วเลยครับ
ตอนนี้คนถือบอลนี่ครับ ฝั่งสีแดงนี่จะเป็นไทม์บอมนะคือได้บอล2ลูกแล้วนะไทม์บอมกับจอแจ๊บนะครับ
แล้ว
ก็สสอูดพยายามหาเหลี่ยมเข้าอยู่นะตอนนี้พยายามจะไปเหลา ไทม์บอม เหลาอยู่ตรงกลางพักใหญ่ๆ
เตรียมส่ง
ตายนะครับใช้เวลาเหลานานไปหน่อย
ต่อยแตกไปหนึ่งครับ
โอ้โหสสอูดนี่
บอล แพนคนที่ยังไม่ตายเลย แพนไปเรื่อยเลย ยังไงครับ ฝั่งนู้น
เดี๋ยวนะ
ฝั่งนู้นกำลัง
ร้อยมองแตก
เดินไปเก็บบอลนะครับ ตอนนี้มีคนได้บอลคนหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นจอแจ๊บหรือเปล่า
จอแจ๊บได้ครับไทม์บอมก็เก็บมาแล้วด้วยนะแต่ไทม์บอมล่วงไปโดนแท็บ IQ7 ต่ออูดพยายามมาจะมาเหลาโดนต่อยครับ โอ้แลกกันไปบอลตกทั้งคู่ ฝนตกทั้งคู่
คนที่ชื่อล็อกนี่เขาเล่นตัวไหนอะ
คนที่ชื่อล็อก
โบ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 
เป็นมองผมดูมองอยู่
หนูต้องกลืนหนูต้องกลืนหนูต้องกลืน
อุ้ย หนูต้องกลืนหนูต้องกลืน
ตอนนี้
ปล่อยไปหนึ่ง
ฝ่ายสีแดงนำอยู่ประมาณ400แต้มนะครับตอนนี้ โอเคครับฝั่ง
มองเล็งเป้า
อุ้ยต่อยเฟดเพย์ใช่ไหม
ต่อยติดเอเอ
เมื่อกี้นี้เหมือนต่อยติดเฟดเพย์ จับจังหวะไม่ดี เอาวะ ทีมสอสออูต้องโฟกัสเก็บบอลนะครับผมแนะนำเลยต้องโฟกัสเก็บบอลแล้วตัดบอลให้ได้
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ครับครับ
โอเค
จนารจนาวิ่งไปแล้วเห็นคนถือบอลวิ่งไปแล้ว สับแตก
ตอนนี้
เรียบร้อย
น้ำเงินตามอยู่200แต้มนะเริ่มมาแล้วนะน้ำเงินเริ่มมา
เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา
รจนาสับแตกไปสองครับ
จอแจ๊บกำลังไปเก็บบอล สีแดงนะครับเก็บมาแล้วจอแจ๊บโดยมีทาสแมวไล่ฟันอยู่แต่จอแจ๊บถึกมากจอแจ๊บต้องขอความช่วยเหลือแล้วล่ะ
จอแจ๊บเก็บ บอลเรียบร้อย
อูโดนตีอยู่พักใหญ่ๆครับอุ้ย
มองช่วยไหม มองเล็งเป้าแล้วมองเล็งเป้าแล้ว
เรียบร้อยครับอุ้ยไม่ตายเหรอหรือว่าไงอ๋อชุบขึ้นมา
มี นางเงือกชุบ
มีชุบขึ้นมา อ๋อรจนาได้เฟดเพย์เข้ามาโอ้โหวิ่งมาโดนกับดักแต่ดีมีเฟดเพย์อยู่แต่ก็ตายอยู่ดี
มีชุบ เรียบร้อยตาย
โอ้ตอนนี้บอลก็เป็นจอแจ๊บ
ตอนนี้ไอตอนนี้ ตอนนี้ IQ เซตแท็บไว้ตรงกลางเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้
หอยโมสับกระทิงแตก
แต้มเริ่มกลับมาฉีกแล้ว 2,000 แต้มเรียบร้อยสีแดง นะครับจอแจ๊บโอ้โหปล่อยจอแจ๊บส่งบอลได้ยังไงครับช็อตนี้เขาเดินส่งบอลแบบหน้าด้านๆเลยนะ
สีแดงนำอยู่ 600 นะ <laughs>
โอ้โหพลาดเลยครับโอ้โหจอแจ๊บเล่นดีมาก จอแจ๊บเล่นโดดเด่นมากแล้วโอ้โหสอสออูดโดน Mark of Death แล้ววิ่งหนีเลยครับ Mark of Death เนี่ยจะทำให้คนที่มุดดินนั้นไม่สามารถกลับไปมุดดินได้นะครับ ก็เรียกว่าต้องโชว์ตัวไป
ความรู้แน่นความรู้แน่นครับ
โอ้โหพยายามหาเหลี่ยมจะเข้าอยู่นะครับทีมสอสอแต้มค่อนข้างฉีกไปแล้วแล้วจังหวะเหลาพยายามเหลาจอแจ๊บแล้วโดน Mark of Death สวนเนี่ยครับพอ Mark of Death มันโผล่เขาก็ต้องออกมานะเขาก็ไม่กล้าเล่นแล้วก็ไปเหลาตัวอื่นแทน พยายามจอแจ๊บเนี่ยเขาก็ต้องมาเหลาวิตาแล้วก็ตายไปครับ
แตกอยู่ดี
คือตอนนี้จอแจ๊บก็ตายไปแล้วบอลตกนะครับ
ขอแผ่นกล้องไปที่มอยโม่หน่อยฮะ
มอยโม มอยโมนี่อ๋อครับอยู่จุดเกิดนะ
เกิดครับ
ตอนนี้บอลสีแดงคือตกหมดนะ มอยโมพยายามเข้ามาจะ นี่ครับมาล้วง IQ7 แต่ว่ามีเฟดเพกติดไว้อยู่แต่ตีเหมือนติดพิษไปแล้วแล้วก็ทิ้งเป้าหมายไปเลยนะครับแล้วมอยโมมาเหลาทีครับไอ้
เฟดเพ เปลี่ยนเป้าหมายครับเปลี่ยนเป้าหมาย
มอยโม่สุดจริง
ทีตายครับสวยครับ เราจำนี่มอยโมโอ้โหเข้ามาตรงนี้โอ้โหเข้ามาเหลาไนท์แล้วมันโอ้โห
สับต่อครับไมโม่โอ้โห แล้วก็แตกครับโดนลุม
มันสะเอาตรงนี้มันฉายเดี่ยวไปนะดีครับมันเข้าไปลึกเกิน ตัดมาที่จอแจ๊บเก็บบอลคู่กับไทม์บอมนะตอนนี้ จอแจ๊บกับไทม์บอมอีกแล้วครับสองคนนี้
ตอนนี้แต้มห่างกันอยู่ 400 ฮะ
แล้วเขาส่งบอลไทม์บอมส่งบอลไปแล้วแล้วอีกฝั่งหนึ่งครับไล่ฆ่ากันมั่วซั่วไปหมดเขาส่งบอลกันฟรีๆตรงกลาง
ทำบอมฟรีจัด
ไทม์บอมจะจอแจ๊บนะครับคู่หูพระโลกถือบอลนะครับนี่ดูดิเขายังไม่มาโดนยังไม่โดนใครล้วงนะเพราะว่า พอเข้ามาเนี่ยเขา safety wall รอแล้วเขา safety wall รอ อ๋อมีวิสาทีพยายามมาโกดนะครับไม่ตายนะครับไทม์บอมยืนใน safety wall รอแล้วกันตายครับบอลตกไทม์บอม
ตาย ตายบอลตก
ตอบมันที่จอแจ๊บยังถือบอลแล้ววิ่งไปวิ่งมาการถือบอลอยู่เฉยๆเนี่ยแต้มก็ยังขึ้นทีละนิดเหมือนกันนะแล้วจอแจ๊บพยายามจะ ไป Mark of Death โดนโกดมาโดนขัง set trap แต่ไม่ตายนะดูถึกจริงพยายามส่งบอลแต่ติดดิสอยู่ส่งบอล
ปิด 200เท่านั้นจอแจ๊บ200 เท่านั้น
เรียบร้อยส่งบอลไปแล้วแล้ววิ่งหนีแล้วทีนะครับถือบอลรอแล้วเรียบร้
เรียบร้อยครับ
ตาย
อย โอ้โหจอแจ๊บคือเขาถือบอลกับไทม์บอมได้นานมาก
ฝั่ง แดง ของจริงครับฝั่งสีแดงก็ของ
ของจริง จบไปสำหรับแมตช์แรก